เห็นแล้วใจฟูนางเอกดัง พาแฟนเปิดตัวกับครอบครัว วันพ่อปีนี้พิเศษสุด น่ารักดีต่อใจแฟนคลับสุดๆไปเลย กับภาพนางเอกสาวสวยใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ลือวิเศษไพบูลย์พาแฟนหนุ่ม นายณภัทรเสียงสมบุญ เข้าบ้านไปเจอกับครอบครัว เจอกับคุณพ่อคุณแม่ เนื่องในโอกาสวัน ห้า ธันวาคม ซึ่งเป็นวันพ่อแห่งชาติ สาวใบเฟิร์นก็ได้นำพวงมาลัยไปกราบคุณพ่อคุณแม่ และปีนี้พิเศษสุดๆ เพราะหนุ่มนายไปไหว้ด้วยถือเป็นการเปิดตัวและทำความรู้จักกันอย่างเป็นทางการ ทางผู้ใหญ่รับทราบ โดยเจ้าตัวระบุแคปชั่นสั้นๆว่า สวัสดีวันพ่อกราบ งานนี้แฟนคลับไม่รอช้ามากดไลค์และคอมเมนต์รัวๆเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการแซวสาวใบเฟิร์นได้อย่างน่ารัก เพราะเป็นการเปิดตัว แฟนให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้รับทราบ รวมไปถึงหนุ่มนายเองดูเข้ากันได้กับคุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างดี และน้องหมาของสาวใบเฟิร์นก็ดูจะรักหนุ่มนายณภัทรไม่ต่างกันนั่นเองค่ะ ความรักมันสดใสจริงๆนะคะ สาวใบเฟิร์นยิ้มที่โลกสดใส รู้เลยค่ะว่าคู่นี้เขาคลั่งรักกันมากเลยทีเดียว เมื่อไหร่จะมีข่าวดีสักทีคะ แฟนคลับก็รออยู่นะคะ นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นการเปิดตัว หวังว่าหลังจากนี้จะได้ไปรับประทานอาหารด้วยกันและชวนแม่หมูมาทานด้วยกันด้วย น่าจะเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ และมั่นใจว่าถ้าถึงตอนนั้นคงจะมีข่าวดี ให้แฟนคลับได้แสดงความยินดีอย่างแน่นอนค่ะ และถ้าถึงวันแม่ปีหน้าก็ขอให้หนุ่มนายณภัทรพาสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกไปไหว้คุณแม่ที่บ้าน ก่อนที่จะมาไหว้คุณแม่ของสาวใบเฟิร์นน่าจะเป็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจจริงๆค่ะ เพราะเวลาเห็นแม่หมูได้โพสต์อะไรก็ทำเอาเป็นห่วงความรู้สึกของทั้งแม่หมู สาวใบเฟิร์นและหนุ่มนายณภัทรเสมอ ฉะนั้นมั่นใจค่ะว่าถ้าเป็นการพาไปรู้จักครอบครัวอย่างจริงจัง แม่หมูจะต้องมีความสุขอย่างมาก เพราะสาวใบเฟิร์นก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แม่หมูเคยรัก และเชียร์ให้หนุ่มนายณภัทรจีบมาตลอดนั่นเองค่ะ สู้ๆนะคะคู่นี้จับมือกันก้าวผ่านทุกๆอย่างไปให้ได้ ขอขอบคุณใบเฟิร์นพิมพ์ชนกและนายณภัทร
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ